เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่วงเวียนเทพสตรี หรือวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้มีพิธีบวงสรวง พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี เป็นการบวงสรวงเพื่อเตรียมจัดงานเกษตรโรตารี่แฟร์ โดยมีนายพิษณุประภาธนานันท์ นายอำเภอเมืองลพบุรี เป็นประธานในพิธีบวงสรวงองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พร้อมด้วยนายกพีรพงษ์นุชรักษ์ นายกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี นายกก่อตั้งจักริดลิ้มศิลา นายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี อดีตนายกอนันต์แก้วมณี เลขานุการสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี พร้อมด้วยสมาชิกมวลมิตรโรเทเรียน และข้าราชการเจ้าหน้าที่พนักงานที่ทำการอำเภอเมืองลพบุรี ด้วยสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี มีความประสงค์จะจัดงานโรตารี่เกษตรแฟร์ลพบุรีครั้งที่ห้า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นและเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรได้นำผลผลิตทางการเกษตร สินค้าแปรรูป สินค้าโอท็อป มีโอกาสนำสินค้าชุมชน และสินค้าอุปโภคบริโภคออกมาวางจำหน่ายภายในงาน เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ ตลอดจนเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับจังหวัดลพบุรีอีกทางหนึ่งอีกด้วย สโมสรโรตารี่พระรามเมศวรลพบุรี ขอเชิญเที่ยวงานโรตารี่เกษตรแฟร์ลพบุรีครั้งที่ห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานได้คัดสรรสินค้าทางการเกษตร สินค้าแปรรูปโอท็อป ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของกินของใช้มากมายหลากหลาย ให้ท่านได้ชมได้ซื้ออย่างจุใจ พิธีเปิดงานในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบข้าวสารให้กับผู้ยากไร้จำนวน ห้าร้อย ถุง ค่ำคืนพบกับนักร้องนักดนตรีมีชื่อเสียงร่วมกล่อมบรรเลงให้ท่านได้ชื่นชมแต่ละคืนนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วระดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน
ครับสวัสดีครับผมพีรพงษ์นุชลักษณ์นายกสโมสรโรตารี่พระรามศวรครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันศรีมงคลครับเราจะจัดงานโรตารี่เกษตรแฟร์ลพบุรีครั้งที่ห้าระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีครับก่อนที่จะ มีกิจกรรมหรือเริ่มงาน โรตารี่เกษตรแฟร์ซึ่งว่าเราได้ดำเนินการจัดทุกปีทุกครั้ง เราจะต้องมากราบสักการะ องค์พระบรมราชานุสาวรีย์องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวผู้ผู้ประกอบการและรวมทั้งผู้ดำเนินกิจกรรม ให้ปราศจากอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ประสบผลสำเร็จครับในส่วนของ วันนี้นะครับได้จะมีการบวงสรวงนะครับ บวงสรวงพระองค์ท่านรวมทั้งมีการรำถวาย ให้กับ กับองค์พระบาทสมเด็จ พระนารายณ์มหาราชครับในส่วนกิจกรรมของโรตารี่เกษตรแฟร์ลพบุรีครั้งที่ห้านี้ครับเราได้จัดประมาณสิบวันสิบคืนครับมีสินค้าอุปโภคบริโภคและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นงานเกษตรเรานำผลผลิตนำสินค้า จาก เกษตรและโดยสินค้าแปรรูปรวมทั้ง สินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นครับมาวางมาจัดจำหน่ายให้ท่านได้ ได้รับซื้อรับจำหน่าย ต่อไปครับในส่วนของค่ำคืนก็จะมีดนตรีหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นลำไยไหทองคำในวันที่ยี่สิบสองกันยายนรวมทั้งตอนนี้มาแรงนะครับไลอันไมทองคำนะครับขอก็ รู้สึกว่าจะมาวันที่ยี่สิบห้านะครับทุกวันทุกคืนครับก็จะมีดนตรีประกอบ ทุกค่ำคืนครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง ทุกท่านและประชาชนทั้งจังหวัดลพบุรีและใกล้เคียงครับขอมา เที่ยวชมงาน โรตารี่เกษตรแฟร์ลพบุรีครั้งที่ห้า ครับขอเรียนเชิญครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับ สำหรับงานนี้ครับรายได้ที่เราได้ทำครั้งนี้นะครับจะจะเป็นการกุศลและบำเพ็ญ สาธารณประโยชน์ให้กับ ให้กับผู้ยากไร้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่า ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ทุพพลภาพนะครับตลอดจนนะครับวันที่ยี่สิบสามเนี่ยพิธีเปิดเนี่ยเราจะมีการมอบข้าวสารประมาณห้าร้อยถุงนะครับให้กับผู้ยากไร้ ต่อไปครับขอบคุณมากครับ